สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีพฤหัสเนาะอ่านว่าพฤหัสบดีโอ้โหวันนี้ทำงาน หน้าเยิ้ม หน้าเยิ้มน้ำมันเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอรถลูกค้าเสร็จอยู่เพราะว่าส่งพรุ่งนี้แล้ว เป็นไงบ้างโอ้โหเหลือติดแรป
เสร็จแล้ว
สุดยอดมากเลยเช็คระบบไฟยังคะ
ลองขยับ
เช็คด้วยนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ก็ยังอยู่ในโรงแต่ง วันนี้แบบ น่าจะเป็นวันยุ่งหรือเปล่ายังไม่มีใครเข้ามาเลย นี่ ตอนนี้รถในโรงแต่งก็เริ่มค่อนข้างแน่นแล้วนะคะใกล้จะช่วงสิ้นเดือนเนาะวันนี้วันที่20แล้วนะคะก็เหลืออีกแค่8วันเท่านั้นเนาะก็จะ สิ้นเดือนแล้วพี่วิรยุทธ์สวัสดีค่ะ พี่วิรยุทธ์สวัสดีนะคะขอบคุณที่คอยกดไลค์ให้เอ่ยตลอดเลยนะ หนูจำพี่ได้แล้วหนูว่าจำพี่ได้เราเคยคุยกัน เราเคยคุยกันแต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซื้อขายกันก็ขอบคุณที่มาออกที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดหัวใจให้เอ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ ก็ตอนนี้เอ๋ยก็กำลังรอรถลูกค้าเอ๋ยเสร็จอยู่นะคะ นี่ เป็นน้องแพนด้านั่นเองนะคะรุ่นไทเทเนียมขับ4นะคะพี่ๆราคาตัวรถอยู่ 1,912,000 บาทนะคะ1912นะราคานี้ก็คือยังไม่รวมแต่งเพิ่มเนาะดูก็รู้แล้วว่าลูกค้าต้องการความแบบ ดำดุแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็เลือกเป็นกระจังหน้าดำด้านเลยทั้งชิ้นนะคะแล้วก็พ่นสีดำตรงไฟ LED ด้วยนะคะ น้อง EQ สวัสดีค่ะ แล้วก็ติดสเกิร์ตนะคะเป็นวิกเตอร์เข้ามานะคะพี่ๆทำเป็นสีขาวนะตัดดำด้านตัดดำเงาเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ เดี๋ยวล้อเดี๋ยวรอเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวรอเปลี่ยนล้อนะแล้วก็ใส่คิ้วซุ้มล้อมาเนาะอันนี้ก็เป็นของวิกเตอร์นะคะพี่ๆคิ้วซุ้มล้อใส่เป็นดำเงาเนาะแล้วก็ wrap หลังคาดำเป็นดำเงาด้วยนะคะ ก็ลูกค้าซื้อรุ่นไทเทเนียมนะแต่ว่าเก็บโครเมียมหมดเลยนี่นะคะ wrap เก็บโครเมียมหมดเลยนะคะเน้นเป็นแบบสีดำ เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ งานเนี้ยบงานละเอียดบอกเลยสติกเกอร์เกรด TPU นะ
ดูให้ผมหน่อยนะ
ดูอะไร ได้ค่ะมาเลยมาเลยนี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนเนาะไฟคาดท้ายนะคะเป็น ไฟคาดยาวมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนไฟเบรกเป็นคำว่า Everest ด้วยนะคะ ไฟเบรกติดนะคะ ไฟคาดยาวติดแล้วตอนนี้ไฟยาวติดแล้ว ติดหมด ติดหมดทั้งสองอันเลยเก่งมากนะคะเราต้องมีการ recheck นะคะ recheck ก่อนส่งมอบลูกค้า ติดหมดเลยติดหมดเลยไฟถอยก็ติด โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ช่างนะคะจริงๆก็คือ 6:30 นก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วเนาะแต่ว่า ด้วยความที่ว่า The show must go on นะคะรถจะต้องเสร็จก่อนนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆช่างทุกท่านเลยนะคะ การส่งรถหนึ่งคันนี้ประกอบไปด้วยความร่วมมือร่วมใจของหลายฝ่าย <laughs> ข้างหลังนี่คือติดสเกิร์ตเป็นของวิกเตอร์มานะคะพี่ๆแต่ว่าลูกค้าเอ๋ยสั่งไม่เอาปลายท่อเนาะ ก็เลยจะเป็นปิดปลายท่อไปเลยนะคะแล้วก็ เป็นสีขาวนะคะตัดกับดำเงานะคันนี้ก็คือลูกค้าใส่ปลายท่อจริงเข้าไปด้วยนะคะเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนท่อเป็นปลายท่อคู่คาร์บอนออกข้างนะคะ HKS นะคะ แบรนด์แท้จากญี่ปุ่นนะจ๊ะอันนี้รองรับ Euro 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้รถก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเหลือ ล้างขัดเคลือบสีนะคะซึ่งลูกค้าก็จะรับพรุ่งนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นไทเทเนียมนะคะแต่ว่าเก็บโครเมียมทั้งคันเลยเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการโครเมียมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเหลือเปลี่ยนล้อด้วยนะคะ ก็ซื้อรถพร้อมแต่งนะคะครบจบได้ที่เอ๋ยขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เลยนะคะพี่ๆยินดีให้คำปรึกษานะในเรื่องของการแต่งรถนะคะ ทุกท่านเลยนะคะตั้งงบเท่าไหร่อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ก็พูดคุยกันได้เลยนะคะเสียงดังมากตอนนี้ ก็เดี๋ยวถ้ารถลูกค้าเอ๋ยเสร็จเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบมาต่อนะคะมาดูเรื่องล้างรถนะคะก่อนส่งมอบเนาะโอเคเดี๋ยวพามาดูคันนี้บ้างนะคะนี่คันนี้เป็น Everest นะคะสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะอ๋อไม่ใช่คันนี้สปอร์ตปกตินะคะไม่ได้บวกแพ็ค คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตปกติที่เอ๋ยรู้เพราะอะไรนี่เพราะว่าน้องไม่มีกล้อง360องศานั่นเองนะคะ คันนี้ราคาตัวรถอยู่ 1,522,000 บาทนะคะ1522นะ ราคานี้ก็คือยังไม่รวมแต่งเพิ่มอันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะกระจังหน้าเดิมแล้วก็เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะพี่ๆ เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ wrap เป็นสีเทาเนาะตัดกับสีดำเงานะคะ พี่ๆ ใส่ล้อนะ ใส่ล้อเป็นของ Oasis นะคะ นี่ลายก้านวายสีดำเงาสวยๆ แบบนี้เลยเบรกตัวนี้ถอดออกไปพ่นสีมานะคะ เบรกถอดไปทำสีมาสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ต้องการใส่เบรก custom นะคะ ก็แต่ว่าอยากแบบมีสีก็สามารถทำได้นะทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ นี่เนาะแล้วก็รัดมากับยาง อะไรเอ่ยดูซิ ตัวนี้ใส่เป็นยางดีเซนตินะคะ แต่ว่าต้องการเป็นสีดำนะคะ พี่ๆก็ดูดุเหมือนกันนะหล่อๆเลยนะคะ อันนี้เป็นช่วงล่างเดิมนะคะ ไม่ได้โหลดเนาะ เป็นช่วงล่างเดิมจากโรงงานนะคะ สเกิร์ตก็เป็นวิกเตอร์นะทั้งคันเลยพร้อมคิวซุ้มล้อนะคะ นี่มาดูคันนี้บ้างนะคะ คันนี้ก็เอเวอเรสต์อีกแล้ว โอ้โห วันนี้ก็คือเต็มโรงเลยนะเอเวอเรสต์ก็คือเต็มโรงเลย คันนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะพี่ๆ ราคาตัวรถอยู่ 1,580,000 บาทเนาะ ก็มีรถแต่งให้ดูเยอะแยะมากมายนะคะ เผื่อพี่ๆอยากแบบเข้ามาดูตัวจริงนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ บอกเลยว่า เข้ามาแล้วต้องเตรียมใจเลยนะคะ เพราะว่า ความอยากจะเต็มไปหมดเลย <laughs> ความอยากจะเต็มไปหมดเลยนะคะ พี่ๆ นี่คันนี้ก็เปลี่ยนล้อเป็นก้านวายมาเหมือนกันเนาะลายเหมือน Oasis เมื่อสักครู่นี้เลยก็คือล้อเนี่ยทุกแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีลายคล้ายๆกันเนาะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าแบบชอบแบรนด์อะไรอะไรอย่างงี้นะคะ ประมาณนั้น นี่คันนี้ก็เป็นไทเทเนียมนะคะ ขับ4เนาะเปลี่ยนล้อนะคะ ใส่เบรก custom มาด้วยนะคะ 20Z นะคะ จานหน้าใหญ่มากนะ จานหน้า 410 นะคะ แต่นี้ใส่เป็นช่วงล่างเดิมเข้ามานะคะ แล้วก็ใส่ยางโตโยต้าเนาะ Open Country นะคะ เป็น RT นะ รุ่น RT ค่ะ ดอกยางใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ หล่อเท่มากๆ สเกิร์ตก็ใส่เป็นวิกเตอร์อีกแล้วนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่คันนี้ก็เป็นแพลตตินัมนะ นี่ช่างฟิล์มของเรานะ มากี่รอบก็เจอคนนี้แหละทำงานเยอะสุดแล้วเนี่ย <laughs> ทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะช่างฟิล์ม คันนี้แพลตินัมนะคะพี่ๆ ราคา 2279 เนาะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 V6 นะคะ นี่ ตอนนี้ก็ติดฟิล์มอยู่นะคะ เดี๋ยวดูว่าจะแต่งอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือยังเป็นเดิมๆจากโรงงานนะ น้องก็หล่ออยู่แล้วนะ แพลตินัมนี่คือดูแบบเรียบหรูมากเลยนะคะ ไปกันต่อที่คันนี้นะคะนี่ก็เป็นรุ่นไทเทเนียมอีกแล้วนะคะไทเทเนียมขับ4ไทเทเนียมขับ4นะคะราคาตัวรถ1912นะ นี่คันนี้ก็ใส่สเกิร์ตเป็นของวิกเตอร์เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ ใส่สเกิร์ตเป็นวิกเตอร์นะคะพี่ๆคันนี้ วิกเตอร์เนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากเลยนะคะถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถแคปนะคะเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเอ๋ยดูให้นะคะพี่ๆอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่เนาะอยากได้ดอกเบี้ย 0% หรืออยากใช้เงินออกรถน้อยนะคะอยากใช้เงินออกรถเริ่มต้นอะไรยังไงก็พูดคุยกันได้นะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะไฟแนนซ์นะคะเรื่องของการแต่งรถทุกอย่างเลยนะคะยินดีดูแลยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลย นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็ตอนนี้เอ๋ยกำลังรอรถลูกค้าเอ๋ยเสร็จอยู่แล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จก็เอ๋ยก็จะกลับ บ้านแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะเป็นของค่ายเลนโซ่นะคะมาตั้งเอาไว้ เฉพาะลายที่ขายดีนะคะก็สามารถถ้าพี่ๆเข้ามาที่โชว์รูมก็จะได้เห็นรถแต่งจริงนะคะว่าโอเคเห็นของจริงแล้วแบบมันสวยมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะตัดสินใจได้ง่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยางนะคะ RT นะ Rugged Terrain นะคะ ของค่ายเลนโซ่นั่นเองนะคะ นี่ดอกยางเขาก็จะใหญ่ๆนะคะ RT เนาะดูแบบทรงสปอร์ตหน่อยนะคะ ต่างกันกับ AT AT ก็จะเน้นแบบถนนเรียบหน่อยนะคะซี่ดอกยางก็จะเล็กกว่า RT นะคะพี่ๆพวกนี้ก็จะเป็น ล้อน้ำหนักเบานะคะ จากหลายๆค่ายนะคะมีวางตั้งโชว์ไว้นะคะสำหรับรุ่นยอดฮิตที่นิยมใส่กันนะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยเนาะ ออฟทรงออฟเซ็ตนู่นนี่นั่นนะคะมีหมดเลยนะคะเลือกได้อยากได้แบบทรงสุลต่านจัดวัยรุ่นดูไบหรืออยากจะเป็นทรงออฟโรดนะคะก็สามารถจัดได้เนาะทุกแบบเลยนะคะอย่างคันนี้นะคะก็ลูกค้าเปลี่ยนไฟท้ายมานะ ใส่เป็นไฟคาดยาวนะคะก็คือตัวนี้นะ นี่ตัวนี้นะคะตัวนี้ไฟคาดยาวนะคะแล้วก็ใส่เป็นไฟเบรกนะคะคำว่า Everest นะคะอันนี้ก็คือเปลี่ยนมาด้วยนะคะ ทำทรงแพนด้า ทำทรงแพนด้านะคะเพราะว่าแรปหลังคาดำนะเปลี่ยนปลายท่อด้วยนะคะเป็น HKS นะคะปลายท่อคู่คาร์บอนเนาะ ก็รองรับ Euro 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มาดูคันนี้ตอนนี้ก็ทุกคนก็ใกล้จะเลิกงานกันแล้วนะใกล้จะกลับบ้าน ก็อยู่ในช่วงแรป หลังคาอยู่นะคะ พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กดหัวใจให้เอ่ยตลอดเลย ก็คันนี้เป็นรุ่น เทรนนะคะเป็น Everest Trend หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเอ่ยเข้าไปดูสิ ใช่ คันนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะพี่ๆราคาตัวรถเนาะ1580นะ เหมือนเขาติดเพิ่ม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถูกแหละ คันนี้เป็นรุ่นเทรนนะคะ1580เนาะ ก็เป็นล้อเดิมล้อเดิมกระจังหน้าเดิมนะคะ
กลับแล้วเหรอ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ นี่เขาก็ wrap หลังโค้งหลังคาอะไรกันเสร็จหมดแล้วเนาะภายในนะคะภายในรุ่นเทรนนะคะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะคะพี่ๆ ไม่ใช่รุ่นเทรนตัวนี้สปอร์ต <laughs> สปอร์ตบวกแพ็คเอาใหม่คันนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็คนะคะก็เกียร์ออโต้6 speed เนาะแล้วก็มีหน้าจอใหญ่ๆเลยนะคะ12นิ้วนะคะพี่ๆก็สปอร์ตสมชื่อเลยนะคะจะเน้นเป็นเบาะหนังสีดำเนาะด้ายสีดำนะคะพี่ๆแบบนี้นะสวยมากนะคะ เป็นรุ่นขับ2นะคะ Everest เนี่ยมีทั้งหมด7รุ่นย่อยเลยนะคะพี่ๆมีทั้งขับ2ขับ4นะ เลือกตามการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะคะว่า อยากใช้งานประมาณไหนนะคะสามารถปรึกษาได้นะคะราคาตั้งแต่ 1.3 ล้านเนอะจนถึง 2.2 ล้านนะคะ น้องเอมสวัสดีค่ะ ดีใจมากน้องเอ็มเข้ามาแล้ว <laughs> ก่อนพี่จะลงไลฟ์ ก็เดี๋ยวน่าจะอีกประมาณไม่น่าเกิน10นาทีเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่างานใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ วันนี้ก็จะ ดูจริงๆเขาอยู่ในโรงไอ้นี่กัน อยู่ในโรง รีวิวกันนะคะเพราะว่า วันนี้มีรถ สวยมากนะคะเป็น Everest นะคะ wrap สีขาวมุก wrap สีขาวด้านเป็นสีขาวมุกแบบด้านนะคะ สวยมากเลยแต่ว่ายังไม่ได้เข้าโรงนะคะตอนนี้กำลังเพราะว่าต้องเฝ้ารถ ที่ลงแต่งก่อน นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอยากดู อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนยังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะวันนี้ดูทรงแบบเหนื่อยกันหรือเปล่าไม่มีใครคุยกับเอ๋ยเลย ไม่มีใครพิมพ์คุยกับเอ๋ยเลย <laughs> ขอบคุณค่ะน้องเอมโอ้ my god เป็นไงเธอ pattern เดิมเลยนะดีครับพี่เอ๋ยกดแชร์กดใจให้แล้วนะครับเสียงชัดเจนเป็นไง pattern เดิม ขอบคุณมากเลยค่ะเป็นมอนิเตอร์ให้พี่นะ มา ไปแล้วเดี๋ยวก็จะ กลับแล้วนะคะ รอรถเสร็จ พูดคุยกันได้นะคะฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามเพจเอ่ยด้วยนะ พี่คนนี้น่ารักสำหรับน้องเสมอโอ้ น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ไป มีเพื่อนจะออกฟอร์ดน้องเอ็มอย่าลืมพี่นะ แนะนำเพื่อนด้วย ขอบคุณค่ะโอ้โหหัวใจรัวมากเลยถูกใจอะแก <laughs> พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเข้ามาแต่เช้าเนาะตรวจรถนะคะส่งรถสั่งพรม6มิติแล้วให้กับลูกค้านะคะก็เดี๋ยวรอล้างรถแล้วก็ใส่พรมเข้าไปเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวเอ่ยลงไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจรถแล้ว ขอบคุณมากนะคะหัวใจรัวมากเลยฝากกดไลค์กดหัวใจนะคะฝากกดติดตามเพจเอ่ยด้วยนะคะฝาก support เอ่ยด้วยนะคะเวลาที่เอ่ยโพสนะ จะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ๆ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอ่ยไปก่อนนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทานข้าวกันด้วยนะคะบ๊ายบาย น่ารักใช่ไหม